สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองหัวหินกันค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเมืองท่องเที่ยวหัวหินนะคะ ช่วงกลางคืนเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูวิวดูชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะพามาเที่ยวห้างบลูพอร์ตกันค่ะ ขวัญเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ห้างบลูพอร์ตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงขวัญจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะขวัญถ่ายไว้ตอนช่วงปีใหม่ค่ะ ที่ไปเที่ยวหัวหินก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็จะเป็นโรงแรมค่ะ เขาก็จะประดับประดาด้วยไฟนะคะ เพราะเป็นช่วงปีใหม่ค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะจะมีไฟนะคะ ตกแต่งอย่างสวยงามเลยค่ะ เรามาดูบรรยากาศหน้าห้างกันค่ะ ช่วงปีใหม่ก็จะครึกครื้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าทางหน้าห้างบลูพอร์ตเขาก็จะให้ศิลปินนะคะมาร้องเพลง เพื่อนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ นักร้องคนนี้ ใครชอบใครเป็นแฟนคลับก็เข้ามาฟังกันได้เลยค่ะ ในวันสิ้นปีนี้นะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศให้เห็นกันอยู่นะคะ ทุกคนก็มาสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศหน้าห้างบลูพอร์ตนะคะ ก็จะมีงานดนตรีแล้วก็มีอาหารให้นักท่องเที่ยวและก็ลูกค้าที่เข้ามาชมภายในงานนะคะ ได้ดื่มได้กินกันค่ะ จบบรรยากาศของหน้าห้างบลูพอร์ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม บรรยากาศหน้าห้างของ Market Village นะคะ ว่าแสงสีเสียงเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เรามานั่งรถชมวิวรอบๆบรรยากาศเมืองหัวหินกันค่ะ ในวันสิ้นปีนะคะ เมืองหัวหินเขาก็จะประดับประดาไปด้วยแสงไฟหลอดไฟอย่างสวยงามค่ะ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวยามราตรียามกลางคืนกันค่ะ นี่ก็คือห้าง Market Village ที่หัวหินนะคะ ค่อนข้างใหญ่โตและสวยงามเลยค่ะ ด้านในด้านนอกนะคะ เขาประดับประดาด้วยแสงไฟ สวยงามไม่แพ้ที่หน้าบลูพอร์ตเลยค่ะ ส่วนด้านที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น ด้านหน้าของห้าง Market Village นะคะ เขาก็จะมีงานแสดงมีการร้องเพลงแนวป๊อปร็อกนะคะ ให้ได้ชมกันค่ะ และส่วนด้านในนี้ก็จะมีประดับประดาด้วย ต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ แนวออกแบบ ดิสนีย์แลนด์ค่ะ ประดับประดาด้วยไฟต่างๆนะคะ เป็นจุดถ่ายรูปที่ทุกๆคนสนใจและเด็กๆชอบกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ โซนนี้นะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็จะเพลินกันทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่ามีจุดให้ถ่ายรูปกันมากมายเลยค่ะ ตุ๊กตาแล้วก็ตัวการ์ตูนตัวละครต่างๆก็ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ เหมาะกับการถ่ายภาพยามค่ำคืนเป็นที่สุดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศแบบแนวดิสนีย์แลนด์ มีรถฟักทอง มี snowman แล้วก็บ้านคริสต์มาสนะคะ ดูแล้วเหมือนกลับย้อนเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนทางด้านนอกห้างนะคะ ติดริมถนนเลยค่ะ ก็จะมีอุโมงค์ไฟนะคะ ให้เราเดินลอดแล้วก็ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศกันค่ะ สวยอีกแบบนึงค่ะ หลายๆคนก็ชอบนะคะ ที่จะมาถ่ายรูปตรงจุดนี้ แล้วก็เดินผ่านกันทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทำคลิปอย่างมีความสุขค่ะ เที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะคะ ปลอดภัยทุกที่ทุกการเดินทางของเพื่อนๆค่ะ และไปไหนมาไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ เจลแอลกอฮอล์นะคะ พกติดตัวเสมอค่ะ แล้วก็หน้ากากนะคะ ปิดให้สนิทค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ